นะ
อยู่ใต้ต้นไม้ให้โชคด้วย
งวดก่อนก็เหมือนกัน ครั้งก่อนนั้นก็ก็แบบนี้แหละ ถามเพื่อนบ้านดูก็รู้เขาบอกว่าตาค่อยทำไมถึงกระตุกข้างซ้าย กระตุกอยู่ตั้งแต่ตื่นเช้า โอ้ยเลขาข่อยไปไซแล้วนอ อ่า เลขาค่อย ค่อยว่าเลขา มาดูสิตาค่อยทำไมถึงกระตุกข้างซ้ายเลขา เลขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะสิถือเลขว่าสั้นแต่ว่า
โอ้ แน่นอน
อืม
เลขายังนอนไม่ตื่นตอนนี้
ตอนนี้เลขายังนอนไม่ตื่น
<laughs> โอ้ยค่อยก็เลย
<laughs> จะเที่ยงแล้วนะเลขายังไม่ตื่น
นะเที่ยงแล้วเลขาก็ยังไม่ตื่นอยู่
เลขาก็ยังไม่ตื่น
อืม
เอาจะตื่นได้ยังไงเลขาไม่มีเงินเดือนเลขาบอก
เออนั่นแหละ
ค่อยจะตื่นตอนไหนก็ได้ เพราะค่อยไม่มีเงินเดือน
จะจ้างให้เงินเดือน
<laughs> ค่อยยังไม่ได้ตั้งเงินเดือนให้ เพราะว่า <laughs> มันยังไม่ได้เข้าที่เข้าทาง มันเป็นเลขาส่วนตัว
เลขาส่วนตัว
คือว่า อย่างนี้แหละ ตอนนั้นก็เหมือนกัน ค่อยก็ฝัน ฝัน เมื่อคืนนี้ฝันได้อาบน้ำ
อือหือ
ฝันได้อาบน้ำ
อืม
เย็นสบายเลยอาบน้ำ
นะ
อืม แต่ว่าค่อยก็เลยว่า เออ เนี่ยเนาะ อ่ะ เราก็ ทำยังไงยังไงก็ต้องล่าเริงไว้ก่อน งวดตะกี้นี้ค่อยไปจ่าย
ใช่
ธกส
ปิดเลยเหรอ
ค่อยถูกค่อยไปปิดธกส
ปิดหนี้หมดเลยเหรอ
ตะลิงติงติงตะลิงติงติงปิดหมดเลยตะลิงติงติงตะลิงติงติงตะลิงติงติงแล้วงวดนี้ค่อยจะเอาไปฝากธนาคา
โอ้โหสุดยอด นี
รเอ่ อ ค่อยได้งวดนี้ค่อยจะไปฝากธนาคารวางแผนไว้แล้ว
อือหือ
อ่า ค่อยก็ต้อง คนเราเนาะมันอยู่กับความหวัง อยู่กับอ่าเราคนเรามีความหวังแล้วจะมีความสุข อนาคตไม่เกี่ยว ขอให้มีความหวังและมีความสุข เพราะว่า งวดต่อไปก็จะเป็นงวดที่ห้า
โอ้
เออเพราะฉะนั้น
งวดที่ห้าแล้วนะคะ
งวดที่ห้าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง แต่ว่าอ่าเราก็มามากับคำนวณกับความฝันตั้งแต่พรุ่งนี้วันนี้เป็นต้นไป เราก็จะได้มาฝันฝันแล้วเราก็มาจับตัว ว่าคนเรานี่กระตุกอีกแล้ว
อืม
จริงๆนะ นี่ค่อยไม่ได้พูดเอานะ เออค่อยไม่ได้พูดเอาจริงๆ ตาค่อยนะกระตุกอีกแล้วข้างซ้าย จนบางครั้งน่ะกระตุกจนค่อยลืมตายากเลย กระตุกแรงมาก อืม ค่อยก็อ่ะค่อยเลยมาคิดออกว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนครั้งงวดก่อนก็เหมือนกัน งวดก่อนๆนู่นก็เหมือนกัน ถ้าตากระตุกแบบนี้นะ ค่อยจะ มีลางสังหรณ์ ว่าค่อยต้องโชคดีโชคใหญ่แน่เลย
จ้ะ
อ่า ค่อยเลยฝาชีค่อยก็ฝันนะเมื่อคืนนี้ ลุกขึ้นมา เอ๊ะค่อยฝันมีคนเอาเครื่องของเอาของมาให้เรา อ้าวจริงเหรอ ค่อยก็ฝันเหมือนกัน โอ้ยงั้นก็เหมือนกันเป๊ะเลยว่ะ เราก็มาดูความฝันนี่แหละ ถ้าเราได้มาเราก็มาเอาเข้าความฝันของเราอีก บางครั้ง อ่าหวยจากที่เราเอามานะคะ มีที่มาที่ไปนะคะ กับอาจารย์เราเคยได้ มีที่มาที่ไปแต่เราขอเป็นความลับไว้ก่อน อาจารย์ที่ผู้ที่ให้ของเรามาหวยเรามานะคะ เราไม่ใช่ว่าเราจะอ่าเราคำนวณเราคำนวณด้วยกันคำนวณเหมือนกัน เออใช่เราคำนวณเหมือนกัน แล้ว มันก็ เข้ากับ อืม เข้ากับ อาจารย์ที่ได้มานะแต่แต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนเราจะตรงเราไม่รู้จักคำนวณ เราก็จะเอาแต่หวยอาจารย์มา มันก็จะผิดแบบว่า คือให้สองศูนย์ศูนย์สองอย่างนี้ เราก็จะซื้อแต่ศูนย์สองสองศูนย์ใช่ไหม แต่ทีนี้เราก็จะมาคำนวณว่า เคยพระอาจารย์องค์นี้คือไม่ได้ให้ตรงเคยใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงมากเลยนะคะ
อ้าว ช่องใหญ่ที่กกอกมาเชิญเชิญเชิญ
เราก็เลยโอ้โห ช่องใหญ่มาแล้วนู่น อ้าวช่องใหญ่ที่กกอกก็มานะคะ ที่กกอกเพื่อนมาเยอะเลยวันนี้นะคะ อ่านี่ค่ะ คือการที่เราก็จะต้องไต่ตองว่า อ่าเราเอามาแล้วเราก็มาคำนวณคำนวณแล้วก็มาเอาความฝัน ความฝันแล้วเราก็จะต้อง ให้มันชัดๆหน่อยนะเผื่อว่าการเสี่ยงจะได้ไม่
โอ้มาแล
จะได้มีเปอร์เซ็นต์สูงอ่าเราจะได้มีเปอร์เซ็นต์สูงในการเสี่ยง
้วช่องใหญ่
อ่า
บ่าวนก
ตั้งแต่เราก็ทำตั้งแต่วันนี้แหละไป มาจับความฝันมาจับ
มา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 
เอาอ่า
โอ้มามามา
ความ คำนวณ แล้วก็มาเอาแต่ละจุดแต่ละจุดมาชนกันให้มันเป็นหนึ่งเดียว อ่าเราถึงจะ กล้าเสี่ยง งวดนี้ เราก็จะเสี่ยงกันอีกมาลุ้นกันอีกบ่าวนกโอ้ยหวัดดีบ่าวนกโอ้ย
บ่าวนกก็มาพี่น้อง
นี่นกบ่าวนกลำรอเลยลำรอเลยอ่าลำรอได้เลยวันนี้นะฝันดีแล้วงวดหน้าวันที่สิบหกเราจะมีโชคอีกเราก็ลำรอไว้เลยนะคะ นี่นะคะ ลำรอไว้เลยได้แน่งวดหน้า มีโชคแน่งวดหน้า ลำรอไว้เลย
ตอนนี้ย่าหนิงรำกับพระแล้วนะคะ เอฟ ซี
ลำกับพระลำไดดอก
ใช่ โอ้โหนี่นะ
แบบไม่มีดนตรีแล้วก็รำกับมือ
เราไม่มีเสียงเพลงก็ลำได้
ลำคู่กับพญาแย่แย้
พยายแย่
พญาแย่ๆให้โชค
เพราะว่าเรา อ่า มีความ มีความเชื่อแล้ว
เดี๋ยวเขาก็จะไปใส่กระถางใหม่
เชื่อมั่น นะคะ
ความเชื่อและศรัทธา
ความเชื่อและศรัทธาความมั่นใจ
นี่แหละคนมีความสุข
นะคะ ยังไงยังไงก็ต้อง ใจดีไว้ก่อน อ่าคนเรามันต้องอยู่ที่ความหวัง อยู่ที่ความมั่นใจแล้วก็หนึ่งที่สุดคือโชค คนที่มีโชค คนที่มีโชคต้องได้อ่าถ้าใครมาอยู่ที่นี่แล้วมีโชคทุกคน
สาธ
มีโชคทุกคนุ
สาธุ
จ้ะ
สา
ใช่เหมือนที่เมื่อกี้นี้งวดเมื่อกี้นี้กี่คนเนาะแม่มาตอยเนาะมีโชคทุกคนไม่มีแต่คนไม่ซื้อคือแม่มาตอย
อยากได้เด้เนาะ อืม
<laughs> เพราะไม่ซื้อก็ไม่มี
<laughs>
ถ้าใครซื้อคนนั้นมีโชคหมดเลย นะคะอ่า
ได้กันทุกคนเนาะ
ได้กันทุกคนเลยเฮกันลั่นบ้านเลย
โอ้ ต่องวดต่อไปยายเจ้ยจะได้เกือบ
อ่า นะ
ล้าน
แสน
โอ้
เกือบล้าน
มัน
โอเค
มันฝันเกินเกือบล้านนะเอาเกือบ
อ่ะ เออ
เอาเกือบแสน
เออ อัน
แสน
เออยายเจ้ยจะเอาเกือบแสน
นี้นะ งวดต่องวดหน้านี้คือฝากธนาคาร งวดนี้ไปใช้หนี้ธนาคาร อ่างวดนี้ใช้หนี้ธนาคารแล้ว
อืม
งวดหน้าคือฝากธนาคาร
โอ้โห
เออ งวดต่อไปนี้คือฝากธนาคารนะคะ ค่ะ
ย่าหนิงอารมณ์ดีนะพี่น้องนะ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีตลอด
พอเล่าความฝันเนาะ
อืม ความฝัน
แล้วเล่า ทุกสิ่งอย่าง
ความเชื่อนะคะ
ใช่ แล้วก็เป็นอ่าลางกระตากระตุก
ก็ฝันเป็นจริงแล้ว
ตากระตุกข้าง
ตากระตุกข้างซ้าย
ซ้าย
จริงแล้ว
กระตุกข้างซ้าย
อืม
เอาเราก็จะรออีกว่าวันพรุ่งนี้วันต่อไปนี้จะกระตุกไหม
ข้างซ้ายแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
แต่ก่อนนะมันจะตุกกระตุกจนกว่า
เอาไว้ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ
จะถึง วันหวยออก
สวัสดี
อืม
เออกระตุกจนบางทีนะมองก็แทบจะมองไม่ไหว มันกระตุกกระตุก อ่า จนถามเพื่อนข้างบ้านอ่ะเลขาเลขาตาค่อยคือกระตุกแท้ไม่หยุดเลยนี่
อืม
เออ แต่เลขามันก็เป็นคนน้อยจากไปสายแล้วมันไม่ตื่นมันไม่ค่อยสนใจเลขา
<laughs>
<laughs> เลขาส่วนตัว โอ้ยเนาะโอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
อืม อ่านะคะคลิปนี้ขอบคุณค่ะ